บ่ได้เมือแล้วบ่บัดนี้
บ่ได้มาละ
ตัดใจละ
ตัดใจแล้ว
คือปล่อยวางแล้วเนาะ
ตัดใจบ่เมือหรือว่าตัดใจปะผัว
ตัดใจปะผัว
ปะเลยบ่บัดนี้
ปะเลย
จักเปอร์เซ็นต์ตอนนี้สาวแต๋ว
ร้อย
ร้อยเลย
ร้อยแล้วบ่
ร้อยเลย
คักแน่บ่มื้อนั้นว่าปะแล้วคืนได้มื้อน่ะ
ฮะ
อา
บ่มื้อนั้นว่าเพิ่นสิกลับโต
โอ้ให้โอกาสล่ะ
ข้อยตัดใจแต่มื้อนั้นแล้ว แต่เพิ่นว่ากลับโต
ก็ได้อ่อนเนาะ
ขอกลับโตขอเปลี่ยนแปลง
ก็ได้ใจอ่อนนำ
โดยเพิ่นว่าขอเปลี่ยนแปลงข้อยเลยใจอ่อน
อืม
บัดนี้นี่ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
บ่ร้อยซ้ำ
อืม
กว่าร้อย
ล้านเลยบัดนี้
ทุกคนดึงเฮาขึ้น แต่เฮาสิจมนำผู้ชายผู้เดียวเฮาก็บ่ให้จม
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องทางสาวแต๋วเพิ่นหากะมาพี่น้องเนาะ ยินข่าวว่าอันทางอัน บ่าวพรนี่เพิ่นไปอีกแล้วว่าซั่นเป็นอีกแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ ทางสาวแต๋วก็หากะมา แต่ห้องการพี่น้องเนาะ พาของสู่คักแท้น่ะ สบายดีเด้อไอ้แต๋วเด้อสบายดีเด้อทางนี้เด้อเด้อโอ้ได้ปั่นข้าวใหญ่แท้เฮ้ย
ใช่มีคนอยู่อยู่บ่
ยังอยู่บ่
เป็นอะไรบาดนี่
อยู่บ่
อยู่บ่ไอ้แต๋ว ไปแล้ว
ไปเรือนเรียบร้อย
ลิ้นบ่
เอาค้อนบ่ไปนะ
แน
อืม่
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแต่ว่าค้างเราไว้อยู่เรือนเนาะ
มิดสมอย ว่าแต่เราอยู่เฮือน
ห้องนี้เด้บ่เห็นบ่ซะห้องนี้
บ่มีเลยมิดสมอยอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ฮะ
เห็นบ่พ่อโตน่ะ
หามึงดูพอนะลูก
เพิ่นอยู่ห้องน้ำบ่จัก
<laughs> มิดสมอย เห็นแต่เครื่องของเต็มอายะอยู่พี่น้อง
อืม
ห้องก็คือสิบ่มีดอกนะเดี๋ยวเบิ่งนะมิดสมอยอยู่
คือสิไปแล้วเนาะ จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย
แฮงคักเข้าบัดนี้เนาะ แซ่บละ
บ่ข้างหน้าบ้านโลด ข้างหน้าหมู่บ้านโดย
ได้ฮู้อยู่บ่เพิ่นอยู่ไสน่ะ
โอ้เปลี่ยนเครื่องก่อน
อืมเอา
แปลงได้บาดนี่คือพาวคือพังแท้
เฮ็ดเวียก เก็บเครื่องไปยังอะ
เก็บเครื่องผัวแล้วบ่
โอ้เก็บเครื่องผัวเราบ่
จังหวะ
เออ
เข้าไปเบิ่งดูซั้น
บ่กล้าเข้าไปเลย
หึ
เห็นได้ได
เก็บเครื่องเก็บของว่ะ
อิหยังเป็นจั่งใดอะน่ะ
อะไร จักเราฮู้อยู่บ่ผัวเราอยู่ไสหันเราว่าเราสิเก็บเครื่อง
เก็บเครื่องอีกแล้ว อ้าวข่อยละว่าเราเมื่อฮอด สิได้สิย่าได้ได้ โดยสบายดีโดย
เด้อๆๆสบายดี
ไส
อยู่ในพุ่นใด้
โอ
เข้าไปซ่อมมึงดูเจ้า
สาวแต๋ว เฮ็ดหยัง เป็นจังใดเด้เนาะ
จังซี่นั่นแหละ
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบาย
อืม
โอ้ยคอยรถว่ามาจอบว่าสิมาจอบเพื่อนให้อยู่ว่ามาแบบเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
แม่งสิไปใช้คือฟ้าวแท้บัดนี้
สิแต่งเครื่องไปไสล่ะ
เครื่องแม่นะยังกินข้าวอยู่ไปไปไปเอาไปกินอยู่หนองมันหอน
ไปไปออกมาลูกหลานละ
อืม
โอ้ลืมค่ะนี่
ไปกินข้าวจะได้สิเป็นโรคคือนั่นอีก ข้าวกินน้ำค่อยจังค่อยเว้าค่อยจา
หาตะนมก่อน
มีหยังก็ได้
อืม
หาตะนมก่อน ไอ้กินนมได้สอง
ยังเราหากินไปให้ผัวแล้วบ่ โอ
เอ้า เอ้ามัน้ตีงมานี่
เอาเอาเอามีหยังบาดนี่
เอ้ามันตีงมานี่
สงสัยเราสิไปให้ผัวแล้วได้เบิ่งเนาะ
ห่อข้าวเอา
มีน้ำมีกับข้าว
บ่เราสิกินเองแล้ว
น้ำ
เห็นบ่กินเองมันเคยหิวใส่ถุงยางข้างแน่
บ่ อืมสิกินบ่ ล่ะ เออ กระโตเพิ่นก็สิขึ้นๆได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะ
ฝึกบ่
อุดมสมบูรณ์ได้เดี๋ยวนี้ ตอนนั้นหาจ้อยเนาะตอนนั้นน้อยมาบัดนี้อ้าตัวผู้ลายก็เต็มขาเต็มแข้งเลย
กินข้าวต้นนมเราบ่เห็นค่ะ
หาเต้านม ยังสิเมื่อนำกันบ่นี่
หักไปบ่จ๊ะไปใช้ใส่ตะกี้
บุรินนะไปหาต้นนม
สิเมื่อนำกันซั่นไปจักอันนี้พ่อพี่น้อง
โอ้โหแล้วเนาะ แล้วแต่เราตัดสินใจได้
อืมเอาคือเอาเครื่องเอาของอะ
เออ ใส่ห่อข้าวห่อน้ำบ่
อืม
มีขวดน้ำขวดใน
บ่เห็นเตานมกินไปไว้
หาเต้านมลูก มาหลาย
ตกใจบ่เด้เนาะ
เคยเห็นจักเทื่อเลย
กินข้าวบ่บัดนี้
กินข้าวกันกินข้าว
ป๊ากินข้าว
แม่สาวแต๋วเพาะขึ้นแล้วเนาะ
เอา
เกือกมาทุทิพย์อ่ะ
ตรงมาแล้วแต้วเทวดาเจ้า
โอ้ย
ตามสิเอาขี้พุ่นเนาะ
อืม
โอ้โห
นอนกินได้บ่น่ะ
สินอนกินข้าว เออ
ลูกได้กินนะบ่ยังบ่
กินแล้ว อยากนอนกินนม
เออ
โอ้เห็นแล้วขวดนมค่ะ
แน่แล้ว เออไปออกกันกินมานั่น
อืม
อยู่ได้กินแล้วเราก็ได้เต้นโดะเต้นดองพี่น้องเอ้ย
เอากินตัวนี้ก่อนแล้วกินตัวนั้นเอา
ใครจะได้กินน้ำเย็นเนาะมีแห้งยาวเดี๋ยวได้
เอา
เอ้ย
กินนม
เอากินกระเทขึ้น กินกระเทขึ้น
เฮ็ดได้สาเหตุเห็นแล้วบ่หมอพร
เย็นแล้ว
เออ
ไปนั่ง
ไปนั่งเล่น
เออ
อืม
เป็นจังไดคือว่าชวนกันเมื่อบ้านเมื่อวานบ่ตื่นมาบ่ว่าบ่เป็นแนวนี้เบิ่ง
อืม
กินข้าวก่อนเด้อ
เออกินซะจะได้มีแฮง
อืม
จักแล้วน้ำเพิ่น จักว่าเพิ่นบ่อยากเมื่อจัก ว่าแนวใด
บ่มีติ๊บบ่จะใส่ถุงยาง
ค่อย บ่ เขาก็บ่ได้นึ่งอันนี้เขาเอื้อย
โอ
เขาสะบุญซื้อ้มาให้บ่
พอแต่แล่นนำลูกนำผัวบ่
เอากินข้าวก่อน
แต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนนำกันเนาะ
เพิ่นนอนในห้องไปนอนนอก
แต่นอนอยู่ในนอก
เลย
แต่ว่าตัวเองนอนใน
ผัวนอนในเรือน
เออ
ค้างครัวไว้นะว่าแล้วก็เนาะ
ไปนอนนอก
เป็นอะไรคือว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้วสาวแต๋ว
จักแล้ว
ของมักแล้วเนาะ ห้ามบ่ได้เด้ของมักแล้ว มักอยู่ขึ้นกับไผกับมันตัวนี้
สิกะเจ
แม่นหยังวะนี่สะแตวก็ดิ
เอ้า กรุกกระโลนอยู่บาด
โอ้
อืม
หายาดม
ยาดมโอ้เตรียมไว้เรียบร้อย
ป๊า ย้านเป็น
สองหลอดพุ่นนะ ตัวหนึ่งเบิดกับตัวหนึ่งแทน
เก็บยา เก็บยาดม
โอ้
เอากินน้ำแน่เจ้าก็ได้ข้าวนะ
กินแล้ว
อืม
ไว้ลุกมากินเฟอตัวจะซื้อให้
อ้าคืนนี้มันบ่อืดว่าแล้วบ่
อืม
ว่าแล้วโอ้ย
ไปตู้เย็น
อืดก็ กินได้
บ่ ได้อันนั้นเด้แยกน้ำให้เพิ่น
โอ้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่
ยังหมอนึงเขาบ่ได้กิน
อืม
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 กินตอนนั้นแล้วมันอืดมันเลยลาย
อืม
อ่ะกินข้าวก่อนบ่ได้มีแฮง
ใครก็กินกับมัน
กินข้าวเด้อ
อืม
เอามากินแล้วกัน
เอาๆๆกินกินกิน
กินกินกิน จนแซ่
กินก็มีแรงเนาะ
บ่ใส่ติ๊บดอกจะได้ก่อน มามามา
หัวก็คือสิบ่ได้บีนะเนาะสาวแตว
เอ้าน้ำมาหลายแท้บาดนี้
<laughs> บุกไปแต่เช้าเลยนะเบิ่งเรานี่ โอ้ยเนาะ
ต้นน้ำแต่เขาบอกเอาติดต่อ
เออ โอ้ เออ สายโทนนี่ก็ได้ เอ้าเอ้าอยากได้หยังอยากได้ตุ้งน้ำมาให้เพิ่
ไปให้แน่ให้เอ้ยน้ำมาไป
นี่ได้หรอก
นสาวแตวเอาให้เพิ่นโลด
อ่ะให้เพิ่นไปตุกแล้วไปยัง
ไปจากได้ตุกน้อย
เอากันมา เอา เอาซะนะ
เออ
เอ้ยลูกชาย
เอา มันลายบดเอา
เออมันหลายโพด
เอาตอนนั้นหรือตอนนี้ อืม
ข้าวก็จำไปนึ่งเนาะมื้อเช้านี้
ไม่นะ
อืมฉุกเฉินเนาะเราก็ได้
กระบะเราอยู่นี่มีแต่ซัง มันยุ่มมันย่วยรถบ่สบายจักเทื่อเนาะสาวแตวเนาะ
เลย
บ่สบายใจจักเทื่อ โอ้ย
ช่วงนั้นก็คิดเรื่องพ่อเนาะ เป็นอีกแล้วพี่น้อง
อืมยิ้มบาด
พ้องว่าสิ
เป็นได้บัดนี้มอบให้เจ้าหน้าที่แล้วบ่บัดนี้สาวแตว
บ่
อ๋อยัง
ตอนนี้บ่ขอเว้า
อืม
มีแต่
อืมๆๆ
อ้าว
หักบ่เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
ใช่แล้ว ยังบ่ทันรู้
อย่าให้มันเย็นลงก่อนสาวแต๋วเอ้ยสิไปทางใดก็ให้คิดซะก่อนมันเป็นหยังมาแล้วมันยาก
อืม รอบคอบก่อนเนาะ
แม่น
อืม
เพื่อความปลอดภัยเรานำนี่แหละ
คิดให้เฮิงก่อน
อืม
ปีหน้าปีเฮือ
ตั้งสติก่อน
เลย ปีหน้าปีเฮือพุ่นละ
ตั้งสติก่อนแล้วจั่งค่อยว่ากัน
อืม
หยุดได้ก็หยุดไปก่อนอยู่เรือนอยู่ชานเรานี่แหละดีที่สุด อยู่ไสก็บ่อุ่นคืออยู่เรือนเราเดะ
แม่นล่ะ
อืม อีกอย่างเราก็แม่นอยู่ว่าลูกว่าผัวเราก็อยู่กันบ่ทันโดนน่ะนะ
บ่กินนะ
เพิ่นยังว่าอยู่ไสสุขอยู่ไสก็บ่ส่ำอยู่เรือนเราเอง
มันก็ยังใหม่เนาะ
แม่น
แต่มันนานๆก่อน
อยู่กับลูกนั่นล่ะมีความสุขละมีก็กินบ่มีก็นอน บ่มีหยังกินก็ไปหาหน่อไม้อยู่ป่าพู้นมาใส่ถุง
อืมเขาใหญ่
เบิ่งมันสิเอาหลายเว้ย
เออไว้กินอีกเนาะ
เอ้าบ่หมดดอกเอ้า
ปิ้งตับห่านตะวันเด้นี่ ปิ้งแซ่บแล้วว่ะ
เห็นบ่
โดย
เอ
แม่นแล้ว
<laughs>
อ
แซ่บบ่สาวแต๋ว
ยังบ่ทันได้กิน
อ้าว
เอา
อ้าว
ไก่
หมูได้นะบ่แม่นไก่
ต้องถามพี่แซ่บบ่สีชัยแซ่บบ่แซ่บบ่
บ่ล่ะ
น่ะเงือบหัวล่ะ
ชิ้นหมูบ่
หมูแม่นร้าน
ปิ้งหมู
อืม
ข้อยนี่
น่ะ
กวน
โอ้
เถียงเจ้าของร้าน
ปิ้ง 15,000กีบก็ลูกหลานมักระเบิดมักระเบิดมักระเบิด
จ้ะ อืม
ลูกเจ้าแห่งเห็นนี่ย่านกินหยังเนาะ
นะ
เอาให้เรากินข้าวกินน้ำกัน
อืม
กินข้าว
มากินข้าวกันซะ
ลองขึ้นไปทางใดเด้บาด
สะออนผู้ได้รถเด้
เอ้าไปทางพุ่นบัดนี้โอ้ยสารัดทางนี้
โอ้ยเนาะ
สาวรัฐทางนี้ว่าสิไปทางพุ่น
แต่งตัวรอเด้บัดนี้ไปไสเนาะ
มี อ้าวมาบัดนี้ไปเห็นกระตามานำบาดนี่ติบข้าวติบน้ำบาดนี่
อะ
สิพาลูกไปเล่น
อืม
ไปเล่นทางใดน่ะไปเล่นอยู่ป่าหน่อไม้บ่
ไปดินอยู่ป่าเด้อเนาะ
บ่กระตาน้อยคันกระตา
โอ
ย่าน
ใหญ่สิ
้
ไหน
มีแววอยู่
บ่ แล้วว่าอยู่ไปหาหน่อไม้อีกนะ
บ่
ดินอยู่บ่อนเป็นแปลนเนี่ยได้เฮ้ย
คันคนไปหาหน่อไม้คนบ่ถือกระตาน้อย
ว่ากระตาใหญ่แล้วกระเป๋าเนาะ
อืม
อันนี้เลาะนำบ้าน
อืม
ไปเลาะกลางบ้าน
เลย
ไปเลาะทางใดบาด
เลาะแถวบ้านนี่แหละ
วัดเพิ่นก็เฮ็ดหัวล่ะ
<laughs>
เอ้ยเนาะสาวแต๋วเอ้ย
นี่ไปรอเบิดมื้อแล้วเบิ่งนี่
จัก จักข่อยสิว่าจั่งใดดีกับเจ้านี่
หลีกบักโซตำบักจอยวะ
ฮะ
หลีกบักโซตำบักจอย
บ่
ดีบักโซตำบักจอย
อืม ว่าแนวใดบาดนี้
ว่าแนวใดความหมาย
แต่ว่าแนวใดเนาะบาดนี้
อ้าว หลีกลุงแหนบมันยังบักจอยอีก
อืม
เอ้ยจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อบ่แต่เร็ดว่ะ ไปเจ๊ว่ะ
ฮะเราไปหาอาบังเลยไปแม่
หาบัง
แม่เฮ้ยอาบังบัดนี้
โอ้ยมื้อนี้บ่ทันแล้วเบิ่งกัน
หน่อไม้
ไม่
อาบ่อาบัง
น่านเจ้ามุก
อาบัง
ว่า อาบัง
เราไปหาอาบังพุ่น
เอ อ
อาเบรด
อาบัง
สาวแต๋ว
อาเบรดกะจิรอ
บ่ได้ไปใส่หาอาบังมาใส่ถุงไว้
อืม
หาก็ได้15 ไปมื้อเดียวได้ 15
อืม
ไป 15ถุง้บ่
โอ
ไปมื้อเดียว
เอ อต
มื้อเดียว15
เอามื้อนั่นเด้เราหาบมา
ปีนี้สิเอาสัก100นึงพอ
ป๊าเฮ็ดขายบ่กะเดะกะเดาะ
เพื่อข่อยนำเด้อ
ไปขายยามแลง
แท้
ไม่ได้บ่
ปีนี้บ่ขายเลยเด้
หน่อไม้กะสะ
อืม
มีเฮือนงามแล้วบ่ขายเลยขายทอง5,000
บ่ขายเล่แล้วให้ฟรีแล้วว่ะ
อืม สิเปิดร้านขายอันหน่อไม้เด้อนะเบิ่งนี่เนาะ
อืม
สิตั้งหลักหาหน่อไม้ขายก่อน
เป็นแนวใดซะบัดนี้ความคิดความอ่านบัดนี้
สบายใจละ
บ่ได้เมือแล้วบ่บัดนี้
บ่ได้มาละ
อืม
ตัดใจละ
ตัดใจแล้ว
คือปล่อยวางแล้วเนาะ
ตัดใจบ่เมือหรือว่าตัดใจปะผัว
ตัดใจปะผัว
ปะเลยบ่บัดนี้
ปะเลย
จักเปอร์เซ็นต์ตอนนี้สะแตว
ร้อย
ร้อย
อื
100แล้วบ่
เลย
ร้อยเลย
ม
คักแน่บ่มื้อนั้นว่าปะแล้วคืนได้มื้อน่ะ
ฮะ
อา
บ่มื้อนั้นว่าเพิ่นสิกลับโต
โอ้ให้โอกาสละ
ข้อยตัดใจแต่มื้อนั้นแล้วแต่เพิ่นว่ากลับโตขอกลับโตขอเปลี่ยนแปลง
ก็ได้อ่อนเนาะ ก็ได้ใจอ่อนนำ
โดยเพิ่นว่าขอเปลี่ยนแปลงข้อยเลยใจอ่อน
อืม
บัดนี้นี่ล้านเปอร์เซ็นต์
อ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
บ่ร้อยซ้
ืม
อืม
ำล้านเลยบัดนี้
กว่าร้อย
ตอนนั้น20บัดนี้60บาดนี้
อืม
ป๊าดโธ่ เอาคันว่าแม่นอีหลีคันว่าเจ้าตัดใจได้ก็ดีใจนำสาวแต๋วเอ้ย
อืม
แล้วคบกันไปก็มีแต่แนวจมบ่มีแนวขึ้น
เพราะว่า เพิ่นปลุกเราขึ้นบัดเพิ่นสิเหยียบลงเนาะ
โดย
อืม
ตัดได้
ทุกคนดึงเราขึ้น แต่เราสิจมนำผู้ชายผู้เดียวเราก็บ่ให้จม
อืมดีแล้วล่ะที่เจ้าคิดได้เนาะ
ดีแล้วคันว่าเจ้าตัดใจได้ก็ได้
บ่ให้จม
คิดตอนเมื่อวานนี้ยังคิดว่าสิเมือนำกันได้เราก็ได้เป็นจั่งใดจั่งว่ามาเปลี่ยนแบบ
อืม
อาการกำเริบบ่
เพิ่นเฮ็ดให้เราเปลี่ยน
อา
คือสิแม่นเพิ่นบ่อยากให้เราพ้อปู่ย่า หรือว่าเพิ่นบ่มีปู่ย่าก็บ่รู้
โอ้
เจ้าว่าอยากตั๋วซื่อจักเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะว่าทองใสพาไปเอาเงินเนาะสาวแต๋วเมื่อวานนี้500,000ว่าอ้ายเพิ่นฝากมาว่าซั่น
โดย 500,000 500,000เงิน500,000ก็ยังแสนหนึ่งบ่แม่น500,000ยัง400,000
เพิ่นว่าเพิ่นให้ทองใสอัน20,000เพิ่นว่าวานนี่เนาะ
โดย
แล้วเขาเอาเปอร์เซ็นต์นั่นเขาหักเอา
ได้รับบ่
10,000
10,000
แล้วก็ซื้อกระแจ
ซื้อกระแจอัน50บ่ล่ะบ่วานนี่คือเท่าใดแหละ
โดย กระแจ50
แล้วมายื่นให้เจ้าที่เหลือน่ะข้อยว่าบ่แลงนี่เอานำเมียได้นี่ว่ะแม่นอีหลี
อื
อืม เราเอาไปจักอันนั้นซะสาวแต๋ว
ม
เพิ่นหาก็เอามื้อเช้านี้ข้อยไปเอาเงินที่ เงินว่าสิ ยืมนำเขาเจ้าเมื่อบ้านหั้นแล้ว
ล้านหนึ่งบ่
โดยเงินล้านหนึ่ง
โอ
แล้วก็กับเงินตัว้นั้น400,000
อืม
เป็นล้านสี่ล้านสี่เพิ่นเอาไปหมดเลย
ไปเบิดเลย
เอาไปหมดเลย
บ่เหลือจักกีบเลย
ตอนนี้เพิ่นไปไสซะบัดนี้ไปละ
เมื่อแล้ว
ให้เพิ่นเมือเลย
โดยเมื่อละ
เพิ่นได้เงินให้เพิ่นเมือเลย
ถือว่า
เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นเมื่อแล้ว
ถือว่าส่งเพิ่นเมือเลยเนาะ
อืม
โดย
อืมเอา
หมดนำเงินล้านสี่หั้นแหล้วเพิ่นฮอดบ่ฮอดก็แล้วแต่เพิ่น
อืม โอ๊ยกลายมาฮอดแล้วสาว
อืม
ข้อยกีบหนึ่งจนบ่มีนี่
แต๋วเอ้ย
เพิ่นเอาไปเบิดเจ้าให้เพิ่นไปเอาสมมุติเราใช้เงินตัวนั้นเบิดเราคือเจ้ากะเรากลับมาเด้ซะ
บ่ได้มีซะ ก็บ่เอา แต่ แจ้งในกลุ่มหั้นแหละ
อื
แจ้งเจ้า
อืม
ม
หน้าที่เพิ่นแล้ว
ถ้าว่าเรามา
แจ้งเจ้าหน้าที่
บัดนี้เนาะ
บัดนี้ได้ใช้เงินเบิดกลับมาเลย
แจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ไว้แล้ว
แจ้งเลย
โดย
แจ้งไว้แล้วบ่
ก็แจ้งไว้แล้วเทื่อหนึ่ง
อืม อืมๆๆโอเคโอเคค่ะ
อืมสุดแล้วแต่เพิ่นบัดนี้เนาะ
บ่เอาแล้ว
ถือว่ามาก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
บ่เอาแล้วเนาะ
โดย
เอา
ก็ข้อยก็เคยประกาศอยู่ว่าข้อยบ่เอาผัว
จัดการให้ อืม
แต่เพิ่นยังดื้อดึงอยู่เขาคิดว่าเพิ่นสิเว้าคือ
คือเพิ่นเว้าเว้าได้แล้วเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เพิ่นเว้า เว้าได้แต่เฮ็ดบ่ได้
อืม
อืม
เพิ่นเว้าได้เฮ็ดบ่ได้ก็สุดแล้วแต่เพิ่นข้อยให้โอกาสเพิ่นแล้ว
แม่นแล้วมื้อนั้นก็ถือว่าเราให้โอกาสสาวแต๋วก็มื้อนั้นเราว่าสิเมือส่งเพิ่นแล้วตอนแลง
ข้อยเสียใจสุดๆมื้อนั้น
อืม
หากคันเพิ่นยอมว่าสิขึ้นรถก็บ่ปานใด
แม่นมื้อนั้นเราก็
เกินปีหนึ่งดอกอกหักหั้น
อื
โอ
มใครอยู่ดอกซะเนาะ
้
เกินปีหนึ่ง
ผ่านมาแล้วเนาะสาวแต๋วเนาะ
ก็ถือว่านานอยู่เด้เนาะอกหักฮอดปีเนาะสาวแตว
แต่คนนี้นี่บ่เกินปีดอก
โอ้
มื้อหนึ่งสองมื้อข้อยก็ทำใจได้แล้ว
อืมบ่ฮอด
เออ
อืม
อาทิตย์เนาะ
เราคิดใส่ตัวเขาเฮ็ดให้เราบ่ดีหั้นเนาะ
บ่เพิ่นเข้ามาก็บ่ได้โดนผัดมาสร้างเรื่องให้คิดเลยหั้นน่ะเนาะให้เห็นธาตุแท้เลยนะแบบความสัมพันธ์ก็คือสิบ่ปานใดดอก
เจ็บ เจ็บแล้วจำ คนเก่านี่ลืมยากคนใหม่นี่บ่ยาก
อืม
เพราะว่าบ่ได้มีหยังมาให้เราภูมิใจเนาะ
บ่มีอิหยังให้เราภูมิใจปู่ย่าก็บ่เห็นอ้ายน้องเพิ่นก็บ่เห็น
บ่รู้จักอีก
โดย
อืม
คันว่าเราผูกพันกับอ้ายหรือว่าเอื้อยหรือว่าปู่ย่านี่เราก็สิผูกพันอยู่เราก็สิลืมเพิ่นยากอยู่
อันนี้มาอยู่นำ
แต่
อืม
เป็นเดือนเนาะยังบ่รู้
อันนี้ เดือนปลายกว่าสิฮอด2 เดือนแล้วปู่ย่าก็ยังบ่เคยเห็นยังบ่เคยโทร
เจ้า อ้าวเจ้าคุยกับญาติแล้วนี่คุยกับไผซะ
มีแต่อ้ายกับเอื้อยเพิ่นหั้น
อ้ายก็จักแม่นแท้หรือบ่เนาะ
ก็
โอ
เราบ่ได้ลมโดยต้รงเพิ่นโทรแล้ว
เพิ่นคุยกันเอง
เพิ่นคุยกันเอง
โอ
อื้
ถือว่าสาวแตวบ่ได้คุยหยังเลยอั่น
ม บ่ฮู้ส่ำนั้นเนาะ
คือเมื่อวานนี่ก็ฝากเงินมาให้ก็จักแม่นหรือบ่เนาะ
อืม
โดยจักว่าคนกันเองก็บ่รู้
เราก็บ่รู้เนาะไล่เด้อ
อืม
เอ๊ะสิลักกินข้าวบ่เด้
สแตวเอ้ยมันเหี่ยวใช่เด้
โอ้
ข้อยยังบ่ได้นึ่งข้าว
ยเนาะของดียังอยู่ตะกร้าอยู่เด้หั้น
อืม
เอาๆซะดีแล้วสแตวเอ้ยคันเจ้าตัดใจได้ก็ได้
อืม
ชีวิตเจ้าก็มันเปลี่ยน
สิรุ่งเรืองกว่าเก่าเนาะ
ไปซะ แนวใดมันบ่ดีก็ปล่อยมันไปบัดนี้เริ่ม
อืม
ตัด
ต้นใหม่บัดนี้
ตัดให้มันขาดมันตัดบ่ขาด
ขาดแล้ว
ตัดให้ขาดได้บ่คือตัดอย่าไปตัดคือน้ำบ่ได้เลยตัดน้ำตัดบ่ขาดได้สแตวแต่ตัดผัวนี่คือสิขาดอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
อืม <chuckles>
ขาดอยู่
อืม
ข้อยเคยบอกผัวเก่าข้อยแก้วที่มันแตกไปแล้วมันจอดบ่ได้
อืม
อืม
ข้อยเคยบอกเพิ่นแล้วนะ
มื้อนี้สแตวเราประกาศออกไปเลยพี่น้องตัดล้านเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามื้อนี้ผัวผู้นี้แล้วว่าให้โลกรู้เลย
ให้โลกรู้ อืมว่าปะผัวอีหลี
อืม
แม่นปะ 100%
อา
ปะแล้ว
1000% ล้านเปอร์เซ็นต์
ที่
ปะแล้วอย่าสิมาจีบข้อยเด้อบัดนี้ผู้ใดก็แล้ว
ว้าย <chuckles>
อื ม
ไผสิมาจีบบัดนี้
ไผน้อสิจีบบัด
ผู้ใดก็แล้วอย่าสิมาจีบข้อยเด้อ
ข้อย
บ่
โอ้
พอแล้วว่าติ
พอแล้ว
บ่เอาผัวเลยบ่บัดนี้
บ่เอาแล้วสิเอาเมีย
เออ เอาเมีย
<laughs>
บ่หยอกเด้อบ่เอาดอก
ระวังเด้อบัดนี้เอ้า
ตายโลดบาดนี้
สิอยู่กับสีใสนี่แหละ
เออเว้าพอได้คำเนาะ
อืม อืม
โดย
แล้วก็เครียดมาแต่เช้าพู้นเนาะ
เครียดหมดมื้อเลย
โอ้
ว่าสิเอาเมียมันเอาอีกแล้วเตะอีกแล้วเนาะ
อิหยังเอ่ยโอ้อือๆๆเอาๆอย่าดอกพี่น้องเอ้ย เอ้าเตือนเอามัน
อืม
ทำใจให้สบายสบายฮักตัวเองกับลูกให้หลายๆบ่ต้องไปฮักคนอื่นนะ
อืม
ฮักลูกเฮาหั้นล่ะเลี้ยงลูกเฮาให้มันใหญ่
ฮักก็ฮัก ฮักก็ฮักคนที่เพิ่นฮักเราเนาะ
ฮักคนที่เขาฮักเฮา
เชื่อแหละว่าจักมื้อเจ้าต้องได้เจอ
คือว่า เว้าแล้วก็
คนที่ดีแล้วก็รักที่ดีเนาะ มันก็มีหั้นแหละ
เป็นตารู้โตนชีวิตสาวแต๋วเนาะ
เอ้าจั่งซี้แหละสาวแต๋วเอ้ยสู้ๆเด้อ
เจอแล้วเจออีก
เลียแล้ว
ฮะโอ้ยสาวแต๋วนี่เนาะว่าให้สาวแต๋วนี่
อิหยังเนาะบาด เจอของดี
ของว่าไรวะ
อะไร
<chuckles>
อืม
เอาให้กำลังใจสาวแต๋วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
จั่งใดก็ฝากถึง FC ทุกคนเนาะสาวแต๋วตอนนี้เราตัดใจได้แล้วพี่น้องเอ้ยเราบ่เอาอีกแล้วเราว่า
จบบริบูรณ์เนาะ
อืม
เรื่องลูกเรื่องผัวบาดนี้
ให้กำลังใจเราเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ทุกคนนี่แหละ
ถือว่าขาดกันแล้ว
ที่เฮามานี่ก็เพื่อว่าอยากให้ FC รู้ว่าบางคนเพิ่นก็ว่าสาวแต๋วยังตัดใจบ่ได้เราตัดใจได้แล้วได้บัดนี้
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วสู่
ล้านเปอร์เซ็นต์บาดนี้
ต่อไปบาดนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงหยัง
พี่น้อง
สู้ๆ
บาดนี้เนาะ
ฮักตัวเองให้หลายๆฮักตัวเองให้หลายๆ
ยิ้มเข้าไว้เนาะ มีแต่ความสุขเด้อบัด
ทุกคนมันก็แบบนี้แหละปัญหามันก็มีขึ้นกับทุกคน อยู่ที่ว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด
มันสิไปมุมใดเนาะ
แม่นทุกคนมีปัญหากับทุกคนแหละเพียงแต่ ไผบ่รู้นำซื่อๆคือเจ้านี่เจ้าก็ มากับโลกโซเชียล ไปจั่งใดก็ FC เพิ่นก็เห็นเพราะว่าเพิ่นติดตามเจ้ามาเด้ FC เจ้าหลายเด้
ตามตลอด
อืม
แม่น
จบเรื่องราวต่างๆ
ขนาดทีมงานบ่มามื้อหนึ่งสองมื้อก็จมหากัน
คือเว้าแหละ
อืม
มีแต่อยู่กับลูกกับเต้าแนวใดสิได้กินหาเอาบัดนี้
ตั้ง มกตั้งใจเนาะบัดนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ใหญ่บัดนี้
ตั้งอกตั้งใจ เรื่องผัวตัดถิ้มไปซะมันมานำหลังเราใหญ่มาจั่งเห็นหน้ามัน
รักตัวเอง อืม
อือฮึ
อืม
<laughs> แม่นนะว่ะลูกนี่มันเกิดมาจากเราสายเลือดสายยางเรา
รู้จักกันก็บ่พอจักเดือนเนาะ
เรียนไป
แม่น
เดือน
อืม
บัดนี้น่ะสาวแต๋วเอ้ยเนาะข้อยสิว่าอันนี้ให้เจ้า
ปลาย
สอง
เอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อเอื้อแต๋วเด้อเนาะ
กำลังสิบอกเนาะ จั่งใดก็ มีหยังให้เบิ่งคักๆสาวแต๋วเอ้ยบัดนี้เด้อ
ให้ขึ้นใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะ
ต้นไม้
อา
เริ่มชีวิตใหม่
คนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเจ้าหั้นล่ะเนาะ
บ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ
ไปซะจั่งใดสำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะ
โดย
ลาไปแล้ว
มีแต่ว่า
สู้ๆเด้
เนาะ
สู้ๆเด้อ
อสาวแต๋วเด้อยิ้มนี่ก็ให้สู้
โดย
อือ
ยิ้มทั้งน้ำตาว่าเด้อ
อาเอา
สบายดีสาวแต๋วโดย
โดยๆสบายดีสบายดี
เนาะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะทางสาวแต๋วนี่ก็ ตัดใจจากบ่าวพรได้100%เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้เลาพี่น้องเอ้ยเนาะทาง นี่ก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ ความสุขกำลังเกิด พอนำมาเจอความทุกข์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโอเคจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจ FC เบิดซุผู้ซุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี